เอาละครับไปติดตามเรื่องของการ นำกองทุน SML เนี่ยมาสร้างต่อยอดความยั่งยืนให้กับหมู่บ้านกันดีกว่าครับ จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ โครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชน SML เปิดโอกาสให้ชาวบ้านหนองแสง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ได้ระดมความเห็นตอบโจทย์ความต้องการของสมาชิกในชุมชน ก่อตั้งโรงสีข้าวชุมชน ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตข้าว ไปจนถึงการสร้างรายได้หมุนเวียนภายในชุมชน เป็นหนึ่งในต้นแบบของชุมชนที่ประสบความสำเร็จภายใต้การขับเคลื่อนโดยชุมชน รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
นี่คือเสียงเครื่องจักรสีข้าวกำลังทำงานด้วยการเปลี่ยนข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสาร คัดแยกสิ่งเจือปนเพื่อให้ได้ข้าวสารตามความต้องการ ซึ่งอยู่ภายในโรงสีข้าวชุมชนบ้านหนองแสงหมู่ที่ แปด ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน SML ได้รับงบประมาณ สามแสน บาท ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนมาถึงปัจจุบัน
โครงการโรงสีชุมชน SML ของเราได้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็ก่อนที่จะได้ก็คือเราประชุมประชาคมกัน ชาวบ้าน เรียกประชุมประชาคม ว่าชุมชนเรามันไม่มีโรงสีชุมชน ไม่มีโรงสีหรือว่าของเอกชนก็ไม่มีในชุมชนนะครับ ก็เลยว่า ตกลงกันเราเป็นโรงสีชุมชน นะครับ งบประมาณ สามแสน ก็เราก็ได้ดำเนินการมาเรื่อยตั้งแต่ปี ห้าห้า จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ แต่ละปีแต่ก่อนมาใหม่ๆนี้เรา หาคนดูแลเปิดให้คนเช่า พอหลังๆมา ก็โรงสี มันก็อายุนานนะครับ การใช้งานก็สึกหรอ หาคนดำเนินการก็ไม่มี แรกๆก็คณะกรรมการเราดูแลกัน ก็ ไปไปมาๆมันก็เสื่อมลงเรื่อย เสื่อมลงเรื่อย ก็ ก็ในฐานะผู้ใหญ่บ้านผมก็เลยเข้ามาดูแล เข้ามาดูแล
โรงสีข้าวชุมชนบ้านหนองแสงก่อตั้งขึ้นตามประชาคมของคนในชุมชน มีคณะกรรมการหมู่บ้าน ทำหน้าที่บริหารจัดการ ชาวชุมชนสามารถนำข้าวเปลือกมาสีที่โรงสีของชุมชนได้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ปัจจุบันชุมชนบ้านหนองแสงมีสมาชิก หนึ่งร้อยสิบสี่ คน เจ็ดสิบ ครัวเรือน
ภาพรวมของโครงการ SML นะครับที่ ดำเนินการที่เป็นนโยบายของทาง สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ นะครับพอลงมาสู่สาขาแล้วนะครับเราก็เป็นตัวแทนของอำเภอนะครับเพื่อที่จะเข้าประชุมหาวิธีการแนวทางดำเนินการแล้วก็ศึกษาคู่มือ เพื่อที่จะให้กองทุนหมู่บ้านนำไปปฏิบัติ นะครับในการขอโครงการถือว่ามีการบริหารจัดการที่ดีนะครับเป็น เป็นเงินของงบประมาณที่ลงมาแล้วสามารถที่จะตอบโจทย์นะครับความต้องการของพี่น้องในชุมชนได้นะครับเป็นโครงการที่ทำได้ยั่งยืน ก็คือโครงการหลายๆโครงการลงมานะครับเพื่อที่จะดูแลช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องในพื้นที่ นะครับอย่างน้อยๆนะครับก็ไม่ให้เกิดกำไรมากมายก็แค่ มีการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชนแล้วก็เวลามีรายได้นิดๆหน่อยๆก็เอานำเข้าไปในกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านเพื่อที่จะบริการสาธารณะนะครับเพื่อที่จะดูแลในด้านประโยชน์ส่วนรวมนะครับในชุมชนในหมู่บ้าน
โรงสีข้าวชุมชนนอกจากจะช่วยดูแลสมาชิกให้มีข้าวบริโภคและยังสร้างรายได้จากการขายแกลบรำข้าวและข้าวปลายเพื่อนำมาปันผลให้กับสมาชิกทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมและได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงโรงสีข้าว SML จึงเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชุมชนให้มีความยั่งยืนโดยเน้นการพึ่งพาตนเองการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรและการเสริมสร้างความร่วมมือของคนในท้องถิ่น ธีรยุทธพาบุญถ่ายภาพภาวิตาศรีบุญสมทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีสารรายงานจากจังหวัดมหาสารคาม